สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาเจอกับใครคะ เด็กๆมาเจอกับคุณครูอิ๋วอีกแล้ว หยุดโรงเรียนเสาร์อาทิตย์ไปเป็นไงบ้างคะ มีเด็กคนไหนออกไปนอกบ้านบ้างเอ่ย เด็กๆจ๋า แล้วขณะที่เด็กออกไปนอกบ้านเด็กๆต้องพกอะไรไปด้วยคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆก็ต้อง สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ ต่อไปถ้าเด็กสวมใส่หน้ากากอย่างเดียวแล้ว ปิดปากปิดจมูกแต่มือของเด็กทำไมคะ สามารถเปื้อนเชื้อโรคได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เปื้อนเชื้อโรคได้ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งอย่างที่เด็กต้องพกติดตัวทุกครั้งที่ออกจากบ้านนั่นก็คืออะไรคะเด็ก ใช่แล้วค่ะ ก็คือเจลแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมล้างมือทุกครั้งเมื่อสัมผัสสิ่งของต่างๆนอกบ้านนะคะ และทุกครั้งที่เด็กกลับเข้าบ้าน เด็กๆก็ต้องทำความสะอาดโดยการล้างมือด้วยสบู่ และก็อาบน้ำทันทีนะคะ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคเกาะติดอยู่ที่ร่างกายของเราหรือเสื้อผ้าของเรานั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ ครูอิ๋วจะทบทวนเนื้อหาในสิ่งที่เด็กๆเรียนไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเด็กๆเรียนกับใครคะ เรียนกับพี่น้ำนั่นเอง เมื่อวันศุกร์พี่น้ำสอนอะไรเด็กๆไปบ้างเอ่ย มีเด็กคนไหนตอบได้บ้างคะ เรื่องอะไรนะ ถูกต้องแล้วค่ะ เรื่องการป้องกันตนเองจากศัตรูของผึ้งนะคะ การป้องกันตนเองจากศัตรูของผึ้ง เด็กๆคะ ผึ้งต้องป้องกันตัวเองยังไงคะ เพื่อไม่ให้ศัตรูเข้ามาทำลาย และเข้ามาเจาะรังน้ำหวานของผึ้งได้ ผึ้งต้องทำยังไงคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ผึ้งมันก็จะใช้ปีกบินโดยใช้ความเร็ว ของปีก กางปีกบินและรวมตัวกันเป็นกลุ่ม จนได้ความร้อนเท่าไหร่คะลูก 47 องศา เยี่ยมมากเลยค่ะ เด็กๆเก่งทุกคนเลย เมื่อได้ความร้อน 47 องศาแล้ว คราวนี้ศัตรูของผึ้งที่กำลังจะมาทำร้ายตัวผึ้งและลูกตัวอ่อนของผึ้งก็จะทำไมคะเด็ก ถูกต้องเลยค่ะเสียชีวิตเลยค่ะศัตรูที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับตัวผึ้งและรังผึ้งนั้นคือสัตว์อะไรคะเด็ก สัตว์อะไรนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะนั่นก็คือตัวต่อนั่นเอง ปรบมือให้เด็กๆทุกคนเลยค่ะที่สามารถตอบคำถามจากสิ่งที่เรียนไปกับพี่น้ำได้วันนี้ครูอิ๋วจะมาสอนเด็กๆเรื่อง การผสมพันธุ์ของผึ้ง เด็กๆลองพูดตามครูอิ๋วสิคะ การผสมพันธุ์ของผึ้ง เยี่ยมมากเลยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าการผสมพันธุ์ของผึ้งผึ้งต้องใช้วิธีการยังไงใช้ผึ้งตัวไหนในการผสมพันธุ์ มีเด็กคนไหนตอบได้บ้างคะ ผึ้งที่ใช้ในการผสมพันธุ์นะคะก็จะใช้ผึ้งอะไรนะคะ ผึ้งนางพญาแล้วก็ผึ้งอะไรอีกคะ ผึ้งอะไรนะคะ ผึ้งตัวผู้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูอิ๋วจะพาเด็กๆมาเรียนรู้การผสมพันธุ์ของผึ้งเดี๋ยวครูอิ๋วจะมาเล่าวิธีการผสมพันธุ์ของผึ้งให้เด็กๆฟังกันนะคะ พร้อมที่จะฟังไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตรูปภาพดูสิคะภาพที่หนึ่ง ผึ้งกำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆทราบไหมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะผึ้งกำลังผสมพันธุ์กันอยู่เมื่อกี้ครูอิ๋วบอกแล้วใช่ไหมคะว่าผึ้งที่ใช้ในการผสมพันธุ์จะเป็นผึ้งอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะผึ้งที่ใช้ในการผสมพันธุ์ก็จะใช้ผึ้งตัวผู้และผึ้ง นางพญานั่นเองพฤติกรรมของผึ้งตัวผู้นะคะที่จะบินไปผสมพันธุ์กับผึ้งนางพญานั้นจะผสมพันธุ์กันกลางอากาศซึ่งผึ้งตัวผู้จะบินออกไปผสมพันธุ์เมื่ออายุได้ 3-7 วัน ผึ้งตัวผู้ชอบทำเสียงแหลมซึ่งต่างจากผึ้งงานเพราะความถี่ในการตีปีกของผึ้งตัวผู้และผึ้งงานต่างกัน ก่อนบิน ผึ้งตัวผู้จะกินน้ำหวานและทำความสะอาดหนวดตาของมันก่อนที่จะบินออกไปหาผึ้งนางพญาค่ะภาพแรกที่เด็กสังเกตไปเมื่อกี้เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าผึ้งตัวผู้กับผึ้งนางพญา ทำการผสมพันธุ์กัน ภาพต่อไปเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้น ผึ้งตัวผู้กับผึ้งนางพญาหันไปทางเดียวหรือเปล่าคะ หันไปคนละทิศทางกันค่ะและเด็กๆอยากทราบไหมว่าภาพนี้ผึ้งตัวผู้กับผึ้งนางพญากำลังทำอะไรกันอยู่ เมื่อผึ้งตัวผู้ได้กลิ่นของผึ้งนางพญาก็จะรีบบินตามไป ผึ้งตัวผู้ตัวแรกบินถึงก่อนก็จะได้ผสมพันธุ์กับนางพญาก่อนนั่นเองค่ะ เด็กๆคลายหายข้อสงสัยหรือยังว่าที่มันหันคนละทิศคนละทางกันมันกำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆใช่แล้วค่ะผึ้งตัวผู้กำลังผสมพันธุ์กับผึ้งนางพญาอยู่นั่นเอง ต่อไปนะคะภาพสุดท้ายภาพที่3เด็กๆสังเกตดูสิคะ ว่าผึ้งตัวผู้กับผึ้งนางพญามันยังเกาะติดอยู่ด้วยกันหรือเปล่า ไม่แล้วนะคะ แล้วเด็กๆสงสัยไหมว่ามีอะไร ที่ติดอยู่ที่ก้นของผึ้งนางพญาคะ สงสัยไหมคะ สงสัยใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมกันเลย เมื่อผสมพันธุ์เสร็จอวัยวะสืบพันธุ์จะขาดออกจากตัวของผึ้งตัวผู้ทำให้ผึ้งตัวผู้ตกลงมาตายส่วนผึ้งนางพญาจะสลัดอวัยวะ สืบพันธุ์ออกและทำการผสมพันธุ์กับผึ้งตัวผู้ต่อไปจนครบ10ตัวถึงจะกลับไปรังเพื่อวางไข่นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆรู้หรือยังคะคราวนี้ว่าการผสมพันธุ์ของผึ้งตัวผู้กับผึ้งนางพญา มันผสมพันธุ์กันอย่างไร ถ้าเด็กๆสังเกตรูปภาพแล้วเด็กๆพอจะบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมคะ ว่าผึ้งนางพญากับผึ้งตัวผู้เนี่ยต้องใช้วิธีการผสมพันธุ์อย่างไรคะ บอกได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆบอกได้เด็กๆอย่าลืมลองบอกคุณพ่อคุณแม่ดูสิคะว่าผึ้งตัวผู้ผสมพันธุ์กับผึ้งนางพญาได้อย่างไรนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอ มาให้ครูอิ๋วดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยบอกได้จริงหรือเปล่าว่าผึ้งนางพญากับผึ้งตัวผู้จะผสมพันธุ์กันอย่างไร ถ้าเด็กๆเล่าไม่ได้เด็กๆก็สามารถกลับมาย้อนดูคลิปวิดีโอที่ครูอิ๋วเล่าการผสมพันธุ์ของผึ้งไปเมื่อกี้ได้นะคะ จากกิจกรรมในวันนี้เด็กๆได้ความรู้เรื่องอะไรไปบ้างคะ ได้เยอะแยะเลยทั้งการสังเกตรูปภาพการเรียนรู้ตัวพยัญชนะและสระต่างๆจากการอ่านและฟังนะคะ มีเด็กคนไหนได้อ่านตามครูอิ๋วบ้างคะเมื่อกี้ โอ้โหอ่านตามกันทุกคนเลยเก่งมากๆเลยค่ะ การหยุดอยู่บ้านเด็กๆทำอะไรบ้างคะ มีเด็กคนไหนช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่บ้างเอ่ย โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆอย่าลืมช่วยเหลืองานบ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะ เมื่อว่างแล้ว เด็กๆก็ควรใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ โดยการวาดภาพตามที่เด็กเรียนมาเมื่อกี้ ครูอิ๋วมีรูปภาพทั้ง3ภาพ เด็กๆเห็นชัดเจนไหมคะ เห็นชัดเจนเลย เด็กๆสามารถวาดเลียนแบบตามได้นะคะ หรือว่าเด็กๆจะวาดตามจินตนาการของเด็กๆเองก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนบอกว่าหนูอยากทำเหมือนคุณครูอิ๋วแบบเมื่อกี้ค่ะ ได้ไหมคะ ได้นะคะลูก ถ้าเด็กๆคนไหนอยากทำตัวแผ่นพับเหมือนของครูอิ๋วนะคะ เด็กๆสามารถทำได้นะคะ เด็กๆสามารถวาดภาพการผสมพันธุ์ของผึ้งทั้ง3ภาพ แล้วนำมาติดในวัสดุเหลือใช้อย่างเช่น กระดาษลัง กระดาษแข็ง หรือว่าจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะคะ ขณะทำกิจกรรมเด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูอิ๋วกับพี่น้ำดูด้วยนะคะ เพราะว่าครูอิ๋วกับพี่น้ำรอดูเด็กๆอยู่ทุกวันเลย มีเด็กๆคนไหนอยากมาโรงเรียนแล้วบ้างคะ ยกมือให้ครูอิ๋วดูหน่อย โอ้โห อยากมาทุกคนเลย ครูอิ๋วก็คิดถึงเด็กๆนะคะ พี่น้ำก็คิดถึง แต่ว่าด้วยสถานการณ์อะไรคะเด็กๆ โควิด -19 นะคะกำลังแพร่ระบาดอยู่ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ควรที่จะหยุดอยู่บ้านนะคะ เพื่อกักตัวเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่นะคะ หลังจากหยุดไป 14 วัน เด็กๆก็จะมาเจอครูอิ๋วที่โรงเรียนแล้วนะคะ แล้วเจอกับครูอิ๋วอีกในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ